สวัสดีครับวันนี้ผมไตรพงศ์วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยและเห็นไอ้พวกแถบด้านล่างนี่มันก็เป็นไดโนเสาร์นะครับมาเริ่มกันเลยอันนี้เลือกเป็น คาโน ชาอะไรคาชาโลดอนใช่ไหม น่าจะใช่นะคาชาโลดอน ตัวต่อไปคือไจแกนโนโตซอรัสนะครับอันนี้รีวิวเฉยๆนะ ขอไปทับคิวก่อน เอ้ยไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ โอเค คำสั่ง โอเคครับมา ดูไจแกนโนโตซอรัสครับ มันเหมือนกันนะแต่แค่ มันเหมือนกัน แต่ว่าคาชาโลดอนจะตัวใหญ่กว่านะครับ ไปแบบไปไวเลยสไปโนเลเวลสี่สิบ อย่าบอกด้วยมันคือ Jurassic World The Game อ่ะ ใช่ มันคือ Jurassic World The Game ชัดๆมันก็ Jurassic Park ไม่ก็คือ Jurassic Park ว้าว เออ อืมสุดยอด มีการสะบัดหางด้วย เอาละ เป็นอย่างนี้แต่มันเหมือนใช้อะไรอะโปรแกรม Paint บ้าเออ ก็มีหลายตัวเลย แต่โหน่าคลิปนี้น่าจะรีวิวหมดนะ นี่คือออโลซอเลเวลสี่สิบอืม ออโลซอตัวนี้วอตในหนัง Jurassic World Fallen Kingdom มันเหมือนตัวประกอบเลยเออ โผล่มาแค่ไม่กี่ช็อต อยู่ข้างๆไจโรโซเฟียเลย แต่โดน อุกกามันเรียกว่าอะไรอ่ะก้อน อุกกาบาตเหรอไม่น่าใช่นะ มัน ภูเขาไฟปะทุแล้วมีก้อนหินพุ่งออกมาโดนเต็มๆอ่ะ นี่อ๋อนี่เจอสินี่ อ่ะมีแค่สีนี้เหรอ ใช่เหรอ มีแค่สีนี้จริงๆเหรอ ไม่น่าใช่มั้งมันต้องมีสีอื่นสิ ทีแรกมีแค่อ๋อนี่ไงสีนี้อ๋อ โอเคอันนี้เพศเมียนั่นเพศผู้ตัวใหญ่นั่นเพศผู้ อันนี้เป็นตัวลูกของเพศเมีย ซึ่ง ทีแรกที่เราเห็น กันถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นอืม เล็กซี่ ถูกไหมเออทีเล็กเพศผู้นี่แหละเล็กซี่ และนั่นก็โดนสไปโนค่ะ หมู หมูมันไม่เหยียบตรงนี้ Indominus Rex level สี่สิบ ใช่เลยมันคือ Jurassic World The Game นะครับ แต่หางมันยาวมากเลย Tyrannosaurus Rex ก็คือ T-Rex level สี่สิบ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตอนเดินเป็นงั้นน่ะ โว้ ตอนเดินเป็นอย่างนั้นน่ะ What the heck เฮ้ย ตอนเดินเป็นอย่างนั้นน่ะ <laughs> เหมือนนักวิ่งเลย ค่ะ ตัวต่อไปคือ Indominus Rex เหรอ ตัวร้ายใน Jurassic World ว้าว อืม อันนี้เหมือนเป็นใน Jurassic Jurassic Park ถึง Jurassic World นะครับ เพราะว่ามันไม่มีอิน เพราะมันไม่ raptor หายไปไหน มันต้องมี raptor ไม่ใช่เหรอ หรือเขาทำแค่ในเสาตัวใหญ่ ตัวต่อไปก็คือ โอเคนะครับ มา ทับคิวก่อน เหลืออีกสามตัวนะครับ คาชาโลดอนเลเวล เอ้ยไม่ใช่ใช่ไหม ไจแกโนโตซอรัสเลเวลสี่สิบ สไปโน สไปโนซอรัส กัดกันนะ อ้าว กัดกันด้วยครับ กัดกันด้วย เอาแล้ว ออโรซอที่ผมว่าเป็นตัวประกอบนี่แหละ แต่ว่าผมเห็นในหนังมันเป็นสีดำๆหน่อยนะ มันไม่ค่อยเป็นสีเขียวอ่ะ หรือเป็นสีเขียวแต่ผมดูไม่ค่อยออก อ่าใช่นะ โอเคครับ มาดูทีละตัวมันรกเกิน โอเคครับ งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ ไปแล้ว
Ay, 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 ay.